วันนี้มาถ่ายอะไรครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมา ปฏิบัติหน้าที่เป็นกองสหพัฒน์ให้น้องครับผมปีเก้าฮะปลายซีซั่นแล้วนะครับแล้วก็ใกล้ที่น้องๆจะปิดเทอมเราก็เลยต้องเร่งถ่ายเดี๋ยววันนี้มาดูความน่ารักสดใสของน้องๆแล้วก็พวกผมทีมกล้องด้วยนะครับผมเจอกันครับ สวัสดีฮะตอนนี้เรากำลังอยู่ในซีนที่ต้องถ่ายทำน้องๆเต้นประกอบเพลงซื่อสัตย์นะครับเพราะว่านี่มี มีประกวดชิงเงินรางวัลด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าน้องๆเนี่ยครับเขาจะเต็มที่ขนาดไหนนะครับผม
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้
อยู่ในซีนที่เรากำลังจะ
ให้เด็กๆถอยคนละก้าวไหม
ไกลๆแล้วก็ไม่
มอบ
หรือว่ามันได้ไหม
นะครับส่งมอบ
เด็กๆแสบตาแล้วแป๊บนึง
ชุดกีฬาจากมอลเทนแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสหพัฒนพิบูลนะครับให้กับน้องๆโรงเรียน
คือตอนนี้พิธีกรกับผอ. ได้แล้วแต่น้องตอนนี้
โรงเรียนอะไรนะฮะ
โดนแดด
อ่าโรงเรียน
ได้ไหมลูกแดดแป๊บนึงได้ไหม เก่งมาก
โรงเรียน เดี๋ยวผมขึ้นเป็นตัวหนังสือให้แล้วกันนะครับเพราะว่าน้องๆมียอดมนุษย์ตัวจิ๋วและต้นฮีโร่อยู่ที่นี่
อ๋อโอเคค่ะ
นะครับเป็นกำลังใจให้กับเด็กดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่กิจกรรมชุมชนนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับพี่ ปั๊กแล้วก็พี่อ๋องนะฮะพิธีกรรายการสาพัฒน์ให้น้องสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เป็นกล้องเบื้องหลังของทีเล็กครับพี่วันนี้มีอะไรฝากถึงแฟนๆหน่อยไหมครับ
อย่าลืมติดตามรายการสามพันพี่น้องนะคะ
พี่ล้างมาเป็นพิธีกรแทนผมได้เลยนะครับ
จริงอ่ะ
เพราะพี่ก็พี่พี่ล้าไหลมาก
โอ้ยผมผมพูดตามแบบเหมือนไปมั่วบ้านงานนะพี่
งั้นพักกลับบ้านเลย
โอเคเอาพี่ล้า
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวผมแวะมาหาใหม่ครับ เป็นฟิกเกอร์แอนด์พอย
You
collect
must to explain in detail.
detail
Model, you know?
โอเค
Oh my god, too hot.
โอเค
ครับผมตอนนี้เราอยู่
อันนี้
ในโซนที่
เปลี่ยนเร็วมาก
กำลังถ่าย ทำอาหารนะครับเป็นเขาเรียกว่าช่วงที่เราต้องทำอาหารจากผลิตภัณฑ์ของสหพัฒน์นะครับให้กับน้องๆได้รับประทานกันตอนนี้ผมอยู่กับพี่ป๊านะครับพี่ป๊าสวัสดีครับพี่ป๊า
Food shot เอาอีกแล้วเหรอ
วันนี้พี่ป๊าทำอะไรให้น้องๆทานฮะ
ในวันนี้นะครับผมก็ได้มาทำ
เปลี่ยนละ
บะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสแล้วก็เทบะหมี่ลงไปในน้ำเดือดนะครับผม ส่วนพี่อ๋องฮะ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ทำอาหาร
จบเลย In the end.